ครับสวัสดีครับก็ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 13นะเป็นวันพระนะครับวันนี้ว่างนะครับก็เลย เดี๋ยวจะเดินทางไปตลาดพระ ในตัวเมืองระยองนะ จะไปหาพระเลียนแบบของพระองค์นี้นะครับนี่นะ ด้านหลังฝั่งพระกิ่ง ซึ่งในคลิปที่แล้วนะคลิปที่ผมทำไว้เกี่ยวกับพระองค์นี้นะ ที่ว่าตอนท้ายว่าจะไปหาพระเลียนแบบมาให้ชมแล้วก็วันนี้ครับว่าง นะเดี๋ยวจะไปเช่ามาแล้วก็เอามาถ่ายเปรียบเทียบให้เพื่อนได้ชมนะครับ เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันให้แล้วกันเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราเดินทางเลยครับ สวัสดีครับเรากลับมาเจอกันนะครับก็ผมตาสตรองเกอร์นะครับ คลิปนี้นะ อย่างที่ต้นคลิปที่ผมบอกไว้นะก็คือเป็นวันว่างนะครับก็เลย จะพาเพื่อนๆนะครับผมไป เสาะหานะครับพระเลียนแบบนะครับ ที่ด้านหลังฝั่งพระกิ่งนะครับผม แต่ก่อนจะไปชมรายละเอียดกันนะครับก็ ที่ตลาดนะแต่ผมอยากจะบอกว่าผมจะเอามา เฉพาะบางส่วนนะแล้วก็จะเบลอร์สถานที่ทุกอย่างนะเพราะว่าเราเป็นถือว่าเป็นการให้เกียรตินะครับ พ่อค้าพระเนาะเราไม่เรียกเขาเสีย <laughs> เราเรียกเขาพ่อค้า เพราะว่ามันเป็นอาชีพของเขาเนาะเราไม่อยากจะไปอะไรมากมายนะเราแค่รู้ว่ามีกับไม่มีพอนะ ซึ่งก็ จะเป็นไงนะเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปชมกันนะครับผม
ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงตลาดพระแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดู ว่า มันจะมีพระที่เรามาตามหาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราต้องเข้าตาม ข้างหน้าครับตามที่เขาบอก <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเดินดูนะครับ
อะไรครับ
พระที่หลังฝั่งพระกิ่งมียัง
ไม่มีครับ
ไม่มี
ใช่ใช่ไม่มีเลยเพราะของมันไม่มีคนทำเลยมีแต่ตัวนี้ครับเนี่ย
อ๋อ
ตัวเนี้ยองค์ละ200ครับ
ครับผม
เรามีแต่ฝังเหรียญน่ะ
อ๋อ
ฝังกิ่งไม่มีเลย
หมดเลยเหรอครับ
ใช่หมดครับ
นานไหมกว่าจะมีครับ
รับปากไม่ได้เพราะช่วงนี้โควิดมันไม่ค่อยทำ
อ๋อเหรอครับ
ใช่
ครับก็ครับเพื่อนๆคงได้เห็นแล้วนะว่า นะครับของเลียนแบบมีครับผม มีคนทำนะ ก็หลังจากสรุปง่ายๆนะคือ มีคนทำแล้วก็ ขาดตลาด <laughs> เพราะว่าพิษโควิดนะครับผมเลยทำให้คนทำ ไม่สามารถทำออกมาจำหน่ายได้นะครับ ซึ่งก็ผมอยากจะ ให้เพื่อนๆช่วย ลองเผื่อใจนะคือเราอย่าไปโจมตีเขาอย่าไปนั่นเขาเพราะว่าเป็นอาชีพเขาเนาะ เราอย่าไปโจมตีครับ ถ้าเราพลาดก็ให้เราโทษตัวเองนะครับเพราะว่า นะครับอย่างที่ผมบอกหลายๆคลิปนั่นก็คือ พระแท้มันหายากก็จริงนะถ้าเกิดเราไปหาเช่ากับคนที่เราคิดว่าเราไว้ใจมั่นใจนะครับ จะชัวร์กว่านะครับผม ถึงจะไม่ใช่พระของเรานะอย่างน้อยก็ต้องได้พุทธคุณ เล็กน้อยมาครับนะมันต้องมีครับผมพระแท้ต้องมีพุทธคุณ ก็โอเคครับผมก็ หลังจาก ไปมาแล้ว พระที่ตั้งใจไปหาไม่มีนะครับผม ผมก็เลยมีงบอยู่500 บาทนะครับผม งบซึ่งต้อง เก็บไว้กินถึงสิ้นเดือนนะแต่ผม ด้วยความอยากรู้อยากเห็น <laughs> อยากจะเอามาทำให้เพื่อนๆนะครับก็เลยตัดสินใจนะครับสละทุนก้อนนี้ <laughs> นะครับเพื่อนะเช่าของเลียนแบบ <laughs> แล้วก็หวังว่านะครับ เพื่อนๆจะเห็นใจช่วยกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ <laughs> ก็ผมไปบูชามา4 องค์แล้ว จากร้านเขานะครับ ก็ จะมีแบบว่าจะเรียกว่าอะไรแบ่งเป็นเกรดนะครับผมเอาตีง่ายคือเป็นเกรด B แล้วเนาะ ไม่ให้เกรด C ให้เกรด B นะครับผมได้เกรด B มา2 องค์นะครับผม แล้วเกรด B บวกมา1 องค์นะครับ B บวก แล้วเกรด A เลยนะครับผม เกรด A เลยมา1 องค์นะครับผม ซึ่ง ผมพยายามเลือกองค์ที่ดูแล้วมันดูยากนะคือดูแล้วมันเหมือนกับของแท้เลย พยายามเลือกมาแบบดูแล้วแบบ เก่าๆนะดูแล้วเก่าๆมากนะครับ แต่พอมาดูใกล้ๆนะครับลงกล้องแล้วก็2 กล้องนะ 10x ก็ โอเคนะก็คือ มันก็จะพอเห็นชัดพอสมควรนะครับผม ผมก็เลยคิดว่านะครับก็เหมือนเดิมครับสไตล์ผมก็ จะเอามานะครับเจาะรายละเอียดให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผม ก็ มันมี4 องค์เนาะคือถ้าเจาะ ทั้งหมดเลยมันก็จะใช้เวลานานแล้วคลิปผมไม่อยากจะให้ยาวมากครับอยากจะให้แบบ ไม่เกินสัก10 นาทีแต่ทุกคลิปก็เกินทุกคลิปเลย มันต้องใช้เวลาเพราะเวลาเรานั่งเจาะกล้องเจาะแล้วมันเกินครับผมยังไงก็ต้องเกินครับ ใจผมก็ไม่อยากให้มันเกินนะแต่ก็มันทำไงได้ล่ะคือถ้า สั้นๆแล้วเพื่อนๆก็ไม่เข้าใจนะ ก็ คลิปนี้ ก็คงจะเหมือนเดิมแล้วคงจะมีตอน2ตอน3 <laughs> ผมยังคิดไม่รู้จะตั้งชื่อคลิปว่าคลิป ตั้งชื่อว่าไงดีแล้วก็ จะพยายามหาชื่อตั้งให้มันดูแล้วน่าสนใจนะครับผม โอเคครับผมก็มาดูกันเดี๋ยวคลิปนี้นะผมจะถ่ายรายละเอียดของพระเลียนแบบให้ชมกันก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับ เดี๋ยวจะมาเจาะลึก เปรียบเทียบให้ชมกันเลยว่า ระหว่างของเลียนแบบกับของแท้ที่ผมมีอยู่เนี่ยเอามาเปรียบเทียบให้เห็นกันแบบทุกจุดเลยทุกอนูเลย เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันให้เพื่อนๆนะครับผมจะได้ไม่พลาดนะครับอย่างน้อยก็ น่าจะเสริมภูมิคุ้มกันได้ในระดับหนึ่งนะครับผม ครับผมก็ยืนยันเหมือนเดิมนะถ้าเกิด เราไม่เก่งนะครับเราหาเช่ากับคนที่เราไว้ใจนะครับผม มีอาจารย์หลายท่านนะคือเขามาสอนมาดูวิธีดูอะไรเงี้ย เราก็นะครับอย่างนี้นะคือฟังหูไว้หูนะครับผมเราจะเชื่อเขาหมด เราลองเชื่อคนอื่นบ้าง <laughs> อย่าไปเชื่อหูไว้หูนึง ก็สุดท้ายต้องถามใจเราเองว่า พระของเราหรือเปล่านะถ้าเป็นพระของเรานะอย่างคลิปที่ผมเคยทำมันผ่านมานะพระของเราเราจะรู้สึก ถูกชะตาถูกโฉลกกับพระองค์นี้ แล้วเวลาใช้ก็จะเกิดพุทธคุณนะเราก็ จะมี เรื่องบังเอิญนะครับที่ไม่เคยเกิดกับเรามันจะเกิดขึ้นถ้าเราเจอพระของเรานะ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยว เราไปชมรายละเอียดของพระทั้ง4องค์นี้เลยครับผม ครับผมหลังจากเพื่อนๆได้ชมรายละเอียดของพระทั้ง4องค์นี้ไปแล้วก็ เดี๋ยวในตอนที่2นะผมจะมาเจาะรายละเอียด ให้ชมกันแบบชัดๆเลยแบบว่าตาต่อตาฟันต่อฟัน พระต่อพระ <laughs> เนื้อชมพูก็เกือบก็นะ vs กับเนื้อชมพูเลยเนื้อขาวก็ vs กับเนื้อขาวเนื้อเหลืองก็ vs กับเนื้อเหลืองนะ เอาให้เห็นกันแบบชัดๆไปเลยนะว่า ของเลียนแบบอ่ะเขาพัฒนามาขนาดไหนนะครับผม สามารถทำให้ใกล้เคียง กับของแท้ได้มากเลยนะผมซึ่ง ผมต้องบอกเลยว่านะ ไอ้ที่น่ากลัวนั่นคือ ของเลียนแบบเกรด A <laughs> โอ้แบบว่าเหมือนมาก โคตรแบบว่าโคตรเหมือนอะ คือ ถ้ามือใหม่แล้วผมว่ายังไงก็ไม่รอดนะถ้าเจออย่างนี้เข้าไปนะยังไงก็ไม่รอด ก็นะครับเหมือนเดิมก็จะย้ำเหมือนเดิมก็คือ ถ้าไม่มั่นใจนะครับหาช่องหากับคนที่ เขาชำนาญก่อนนะครับก็มีอาจารย์หลายท่านนะเขา ทำคลิปสอนที่ปลายก็ลองไปศึกษาดูนะครับผม ก็ คลิปนี้นะก็ไม่อยากจะให้ยาวก็หวังว่าอาจจะเป็นภูมิคุ้มกันให้เพื่อนๆได้นะครับผม ก็ถ้าอยากจะดูช่างนี้ก็ต้อง ฝากติดตามไปในตอนที่2นะครับผม ถ้าเพื่อนๆท่านไหน ชอบคลิปนี้หรือเห็นใจผมแล้ว <laughs> ที่ผมลงทุนไป500 <laughs> ก็ช่วยกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิป แนวนี้นะแนวไปสืบค้นไปหามา หาของเลียนแบบมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะผมได้เปรียบเทียบได้ วิเคราะห์กันนะครับผมก็ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ